จงหาผลบวก หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง บวก หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง และตัวตั้งของเราก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวบวกก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งบวกกับหนึ่งได้สอง เลขสองในฐานสองก็คือสิบนะคะ ใส่ศูนย์และใส่ตัวทดก็คือหนึ่งค่ะ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ในฐานสองนะคะ เราจึงต้องดึงตัวทดก็คือหนึ่งลงมาใส่ค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้แบบตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ใส่ไปเลยคือเลขสิบค่ะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง และหนึ่งบวกหนึ่งข้างหน้าไม่ต้องทดนะคะ ใส่เลขสิบไปเลยค่ะ ผลบวกของเราก็จะได้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ดังนั้น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง บวก หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ฐานสองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการลบค่ะ จงหาผลต่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฐานสอง ลบ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสองค่ะ ตัวตั้งของเราก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และตัวลบของเราก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมตัวข้างหน้ามาค่ะ ตัวข้างหน้าก็จะเหลือศูนย์นะคะ ส่วนที่เรายืมมาก็จะได้สองค่ะ เพราะสองคือเลขฐานนะคะ สองบวกจำนวนที่มีอยู่ก็คือศูนย์ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะ ศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้ศูนย์นะคะ หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์นะคะ ต่อมานะคะ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ก็จะใช้หลักการยืมแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ยืมหนึ่งมาหนึ่งก็จะเหลือศูนย์นะคะ ส่วนตัวศูนย์ของเราก็จะได้สอง สองบวกศูนย์เท่ากับสองค่ะ สองลบหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งค่ะ ตัวข้างหน้าก็เหลือศูนย์นะคะ เราจะใส่ศูนย์เลยหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ผลต่างของเราก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฐานสอง ลบด้วย หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง เท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ฐานสอง จงหาผลคูณของ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฐานสอง คูณ หนึ่งหนึ่ง ฐานสอง วิธีทำ ต้องตั้งหลักสุดท้ายให้เท่ากันด้วยนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายต้องเท่ากันค่ะ เราก็ใช้การคูณทีละหนึ่งหลัก เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะว่าหนึ่งคูณอะไรก็ได้หนึ่ง เลขฐานสองคูณง่ายค่ะ เพราะว่ามันมีแค่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เท่านั้น หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งค่ะ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ต่ ต่อไปเราไปหาหลักต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือหลักที่สองค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ต่อมาเอาผลลัพธ์ของทั้งสองมาบวกกันนะคะ ดึงหนึ่งลงมาเลยค่ะ ต่อมาหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ซึ่งมันเกินฐานสอง เราก็ต้องเอามาหาร สองหารด้วยเลขฐาน สองคูณอะไรได้สอง สองหนึ่งสอง สองลบกันก็เหลือเศษศูนย์ค่ะ แล้วเราก็เอาเศษมาเป็นตัวผลลัพธ์ แล้วก็เอาหนึ่งทดข้างบนเลยค่ะ หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สอง เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อมาเราก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เกินนะคะ ก็ต้องใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง แต่เราไม่มีตัวอะไรแล้ว เราก็ ดึงหนึ่งลงมาได้เลยค่ะ ฉะนั้นคำตอบ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองคูณหนึ่งหนึ่งฐานสองเท่ากับ หนึ่งศูนย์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 หนึ่งฐานสองค่ะ จงหาผลหารของ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ฐานสองหารหนึ่งศูนย์ฐานสอง วิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราต้องเอาเลขมากระจายนั่นก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ใส่หลักให้ตัวเลขกันเลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เท่ากับศูนย์ บวก หนึ่ง คูณ สอง ยกกำลังหนึ่ง บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง คูณ สอง ยกกำลังสาม ต่อมา ศูนย์ บวก หนึ่ง คูณ สอง ยกกำลังหนึ่งเท่ากับสอง บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง คูณ สอง ยกกำลังสาม เท่ากับแปด ต่อมา ศูนย์ บวก สอง คูณ หนึ่ง เท่ากับสอง บวก ศูนย์ บวก แปด คูณ หนึ่ง เท่ากับแปด เท่ากับ สิบ ต่อมาเราก็จะมาหาค่าของ หนึ่ง ศูนย์ ฐานสองกันนะคะ เราก็จะใส่ตำแหน่งเลยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ บวก หนึ่ง คูณ สอง ยกกำลังหนึ่ง ต่อมา ศูนย์ บวก สอง ยกกำลังหนึ่ง เท่ากับสอง ต่อมา ศูนย์ บวก สอง เท่ากับ ศูนย์ บวก สอง เท่ากับสอง ต่อมาขั้นตอนที่สอง คือการหารยาวนะคะ ต่อมานำสิบมาหารสองนะคะ สองห้าสิบค่ะใส่สิบ แล้วก็นำมาลบกันได้ศูนย์ศูนย์นะคะ ห้าเท่ากับเลขฐานสิบ ต่อมาขั้นตอนที่สาม หารสั้น นำห้า มาหารสองนะคะ ได้สามสองสี่ค่ะเศษหนึ่ง เราก็มาหารต่อนะคะ สองอะไรได้สอง สองหนึ่งสองค่ะ เศษศูนย์นะคะ ใช้ หนึ่ง ศูนย์ หารสองหาร หนึ่งศูนย์หารสองเท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหารสองนะคะ